เอาละครับและนี่คือ Roblox โอ้โหรีบวันนี้ไม่ได้เล่น minecraft นะเพราะว่าอัดไม่ทัน <laughs> ไม่ค่อยว่างนะพรุ่งนี้โอเควันนี้แบบ มหันตภัยนะครับผมมันคือแบบผมเคยเล่นนานแล้วแต่ไม่ได้เล่นนานแล้วงงไหม คือ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้จะมาลองเล่นใหม่ดูนะดูซิแบบนี้จะโดนอะไรวู้ตื่นเต้นปะไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวนะ ฝนมานี่อ๋อวิ่งดูว่าตก เดี๋ยวนะเมื่อไรจะมาวะเนี่ยแค่มี map อะไรแนะนำได้ผมสึนามิโอ้โหคุณจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย ข้างบนน่าจะรอดถ้าไม่ตก หรือไม่รอด เฮ้ยมันจะมาแล้วเพื่อน สึนามิโอ้โหดูไงมาละ อยู่ข้างบนน่าจะรอดนะผมว่า อีปยานอวกาศน่าจะรอดวะไม่น่ารอดนะอยู่นี่แหละ ผมว่ารอดอยู่บนนี้น่าจะรอดแบบชิวๆ โอ้ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันเต็มเลยมาแล้ว รอดป่าวะ ถ้ารอดนี่สวยเลยนะ โอ้โห ซัดแล้ว โอ้ เลือดหายไปครึ่งหลอด ร่วง ไม่รอดสักคนเอ้ย ตกเสร็จแล้วปะวะนี่กัน รอดแบบงงๆ สรุปคืออยู่ตรงนี้ไม่รอดสักราย โอ้แต่แดกเถือกแล้ว เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอะไร โอ้โหผมรอด ได้จากไหน โอเคเดี๋ยวเราดูแบบต่อไป ดูซิเราจะได้อะไร โอ้โหแบบมาแล้ว ดูซิผมจะโดนอะไร ถ้าเป็นฝนก็อยู่หลังคาถ้าเป็นสึนามิก็แตก <laughs> โอ้ยมาแล้วดูนี่จะเป็นอะไรรอบนี้ เมื่อไหร่จะมาปะเนี่ย โคตรสูง แปลว่าอะไรอะ คำว่าเดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นซอมบี้เหรอไวรัสเหรอดูดิอะไรอะ ไล่ตีอยู่ <laughs> อยู่ข้างบนรอดนะ โอ้ จบยัง ยังไม่จบ ยังเดินอยู่เลยดูดิ โอเคเหมือนจะจบเอ้าเพื่อนตกแล้ว เอายังไม่จบ เฮ้ย <laughs> ไปไล่ตีเพื่อนอยู่ดูดิ เป็นอะไร <laughs> มันตีวิอะ โอ้ดีขึ้นที่สูงกันหมดแล้ว มีขึ้นตามมานะเว้ย ไหนสิ ยังไม่ขึ้นมาเลย <laughs> ยังไล่ตีเลยโอเคจบแล้วผมรอด มารอดูอันต่อไปเลยดีกว่าเล่นสัก3 map ก็พอแล้ว จะไปหาเล่นเพิ่มแล้ว Roblox สนุกสนุกมากเลย minecraft เนี่ยผมอัดคลิปไม่ทันนะเพราะว่าตื่นสายใช่ไหมตื่นเกือบเที่ยง โอ้ย map ในคุกเหรอจะไปทำอะไรเนี่ย โอเครอดูก่อนว่าจะเป็นอะไรนะ มาขนาดนี้ เป็นอะไรวะ ฝนเหรอฝนพิษเหรอ โอ้ถล่มเลยโอ้ โอ้ยกระโดมิโน ฝนพิษอ้อ ใช่ไหมเข้าก่อน อุ้ยมันคือฝนพิษเหรอฝนกรด ฝนพิษ <laughs> ฝนกรด คือดูข้างบนเอ้ย โอ้โหไม่รอดออกไปเจ็บแน่นอน มาไปทาฝนเลยมันก็ฝนนี่หว่า อยู่แต่ในนี่ก่อนแล้วกันนะออกไปไหนไม่ได้โอ้โห เอาปีได้คือดูข้างบนดีกว่า โดนไหมไม่โดนนะ โอ้ย โอ้ยถล่ม ชิบหายไม่จะไปอยู่ไหนวันนี้เอ้า โอ้โดนชิบหายรอบไปเนี่ย โอ้โหตกแสบหมดเลย โดนรัวๆเลยอ่ะอุ้ยออกไงวะเนี่ย โอ้เจ็บเจ็บจะรอดไปเนี่ย โอ้โหไม่รอด เฮ้ยใส่ลงข้างล่างโอเคผมก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไปละ